ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลูกชายทั้งสองคนหล่อมาก นุ๊ก สุทธิดาอวดความหล่อลูกชายทั้งสองคน น้องปิ๊ปโป้ น้องปาแปง หล่อไม่แพ้กัน นุ๊ก สุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยา อวดความหล่อลูกชายทั้งสองคน น้องปิ๊ปโป้ น้องปาแปง งานนี้ต้องบอกเลยว่า หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนักร้องสาวร่างเล็กสุดฮอตในยุค เก้าสิบ อย่างนุ๊ก สุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยา ที่เป็นที่รู้จักจากการเป็นนักร้องสังกัด อาร์ เอส โดยมีเพลงฮิตได้แก่เพลงถอนสายบัว จากนั้นก็ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรก คือเรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียว และได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง และรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ และเป็นนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านนุ๊ก สุทธิดาแต่งงานกับสามีใหม่ มูฮัมหมัด ฮากิม บินอาซาฮา มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ได้แก่น้องอดัม และอาศัยอยู่กับลูกชายของอดีตสามี ป้อประตูน้ำ อย่างน้องปิ๊ปโป้ และน้องปาแปงด้วยกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านนุ๊ก สุทธิดาได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังเดินทางไปส่งสามีและลูกชายที่สนามบิน ซึ่งงานนี้ทางด้านนุ๊ก สุทธิดาร่ำไห้กลางสนามบิน หลังต้องส่งลูกชายและสามีกลับมาเลเซีย ล่าสุดนุ๊ก สุทธิดาอวดความหล่อของลูกชายทั้งสองคน น้องปิ๊ปโป้ น้องปาแปง โดยทางด้านนุ๊ก สุทธิดาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า รีวิวลูก ปิ๊ปโป้ แอท ปิ๊ปโป้ วี แอล ทะเลนสุดกระล่อน ล่าเริง ขี้อ้อน ปากไว แต่ใจดี สายเปย์ สุดที่รักของแม่ ติดตามดูพวกเราได้ที่ช่องนุ๊กแฟมิลี่นะคะ แฮชแท็กลูกชายคนโต แฮชแท็กปิ๊ปโป้ ไม่ใช่ปีโป้ แฮชแท็กปิ๊ปโป้นะ ไม่ใช่ปีโป้ แฮชแท็กนุ๊กแฟมิลี่ แฮชแท็กนุ๊ก สุทธิดา อีกทั้งนุ๊ก สุทธิดาได้โพสต์รีวิวลูกชายคนที่สองว่า รีวิวคนที่สอง ปาแปง แฮชแท็กปาแปง ผู้ไม่มี ไอ จี แม่ชอบเรียกว่า ไอ้ดื้อ นิสัยคือเหมือนแม่ ตอนเด็กๆที่สุดคือคนนี้ กับปาแปง คือต้องลุ้นตลอดเวลา เดาอะไรไม่ได้เลย เหมาะกับคนที่ชอบเสี่ยงดวง เดาใจยาก บทจะทำก็ทำใจขาด บทจะไม่ทำก็สามารถเดินไปเฉยๆเลย แล้วถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้ว ไม่ต้องคิดจะเปลี่ยนใจเขาเลย ยากค่ะ แม่เลยเรียกว่า ไอ้หน้ามึน วงเล็บ อีกชื่อหนึ่ง แต่จริงๆแล้วแม่ไม่น่าตั้งชื่อให้ว่าปาแปง น่าจะให้ชื่อว่าลูแปงมากกว่า เพราะเขาคือสายปล้น ปล้นเก่งมาก ซื้อของเก่ง วงเล็บ แต่เงินคนอื่นนะ เงินตัวเองไม่ใช้ เรียกว่าทุกอย่างตรงข้ามกับพี่ปิ๊ปโป้เลยค่ะ เหมือนสองคนนี้เขาเป็นหยินกับหยาง น้ำกับไฟ อะไรประมาณนั้น แต่ลูกก็คือความภูมิใจของแม่นะครับ แฮชแท็ก สุดที่รักของแม่ รักมากๆนะครับ แฮชแท็ก นุ๊กแฟมิลี่ แฮชแท็ก นุ๊ก สุทธิดา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ